ครับ วันนี้มาตกปลาชะโดครับผม เหยื่อสุดครับ พอลงเบ็ดเสร็จครับผมพอดีไม่ได้เอาขา ตั้งกล้องมาครับผมใช้กล้อง GoPro กล้องอีขึ้นครับผม ครับลงไป3คันครับ เอามาไม่เยอะวันนี้พอดีฝนตกเยอะก็ มีเหยื่อไว้เตรียมเหยื่อไว้ก็ย่าเหยื่อมันเสียก็ลองมาดู เอาเบ็ดมา3คันครับ ตามดูกันครับว่าจะมีตัวไหมครับผม ครับพลังใบครับ พลังงาน วันนี้คุณกินเป็นหรือยังครับผม เคี้ยวครับ ครับตามมาดูครับว่าจะได้ตัวไหมครับผม ถ่ายครับ น่าเป็นชะโดครับผม น่ามีลุ้นครับ น่าจะเป็นชะโดครับ เดี๋ยวต้นไหวนะ นู่นครับปลาเข้าแล้วผม เตรียมลุ้นครับ วันนี้ต้องมีเฮแน่ๆครับ พอแล้วครับ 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 เอาเลยมาเลยครับ เข้าแล้วครับ มาแล้วครับ ติดแล้วครับเข้ามาตัวหนึ่งจับเหมือนกันครับ สงสัยจะปล่อยครับผม โอ้โหเสียดายครับ พอดีมันติดพร้อมกินพร้อมกันครับผม คงจะปล่อยครับตัวนั้น พอดีตักตัวนี้ช้าไปครับผม ใช้ประมาณทัก ไม่รู้ได้กี่โลไหมครับผม เสียดายครับ ตัวนู้นคงจะรู้ครับ ปล่อยนะคงจะปล่อยครับ เรียบไปเลย เปิดกล้องไม่ติดครับผม เนี่ย อะไรวะ เสียดายครับตัวนู้นครับ ปลาเริ่มเข้าพอดีเลย ครีมแข็งเลย ครีมปากแข็งครับ ตัวนู้นน่าจะปล่อยครับเมื่อกี้รู้ครับดึงแรงครับ เสียดายครับ พอดีมัน โดนไม้ไผ่นี่ครับ มันก็เลย ระแวงครับปล่อย อุปกรณ์ไม่ได้ใช้นานครับแข็งครับทีม เสียดายครับ สองตัวผมกะว่าจะตวัดไว้ก่อนแต่เอาไม่ทันครับ เพราะว่า มันใน ยุ่งครับเอาไม่ทันจริงๆเสียดายครับ ตักยากครับ พอดีปลามันเข้าไปเกี่ยวสายเบ็ดด้วย มันระแวงมันก็ปล่อย พร้อมกันครับชิงปลาเข้าพร้อมกันเลย ตามกันดูว่ามันจะ เดี๋ยวมันจะ กินอีกไหมครับผม กินดุด้วยครับผม เหยื่อสองอย่างครับเนื้ออกไก่ กับไอ หมูแดงครับ ผมจะลงอกไก่ก่อนครับเมื่อกี้กินอกไก่ไป เสียดายครับไม่ทันจริงๆเลย ถ้ามีใครช่วยครับวัดไว้ก่อนครับ วัดให้ติดไว้ก่อน ก็ไซส์ไม่รู้จะใกล้เคียงกันไหมครับแต่ตัวนู้นกินแรงๆครับ ปลากินดุดีครับ เนี่ยสายเบ็ดตัวนี้ครับมันเกะกะ ข้องผมเมื่อกี้ มันก็กินนี่ครับ กินนะครับกินครับ เอาก่อนครับเอาก่อนครับ ปล่อยครับปล่อย ไปเลยครับ ไปครับ วัดนะครับ ใช้ได้ครับ โอ้ติดสายครับ จะเข้าป่าไหมครับ มา ดิ ยังอยู่ไหม โอ้โหเข้าป่าพอดีครับ มันไม่ยอมออก ติดครับผม ติดครับ ไส้สวยครับตัวนี้ ไส้สวยครับผม2 กิโลไม่ได้ครับผม เดี๋ยวลงไปก่อนครับ คันนู้นปล่อยเมื่อกี้ครับผม เอาไม่ทันครับ สนุกครับ ไม่ต้องไกลครับ ไม่รู้เบ็ด กล้องหมดไม่แต่พี่ ยังไม่หมด ไซส์สวยตัวนี้ครับผม ไซส์ก็2 กิโลกว่าๆครับ เกือบ3ครับ ถ้าอยู่อย่างนี้ คิดว่าจะหลุดอีกเพราะว่าเข้าป่าหายากครับ สนุกสนุกบอกได้น่ามีเพราะว่า มันพอลงเหยื่อครับ ขึ้นครับ คันกลางครับเมื่อกี้ครับ ดูมา2 ครั้งไม่รู้กินเหยื่อหรือยัง ใครต้องดูเหยื่อหน่อย ถ้าไม่ดูก็ปล่อยไว้ก่อนครับ ให้พอเหยียบปลาครับ คันกลางครับไม่รู้ยังไงครับ ครับเพื่อนๆครับได้มา2แต้มครับเมื่อกี้ได้ คันนี้แล้วก็คันนี้ครับคันนี้จับทีครับไม่ได้เอาไม่ทันครับ เอาไม่ทันมันก็ พาเข้าป่าครับผม เมื่อกี้พาเข้าป่าแล้วก็ผมขึ้นดูครับมันไปเข้าป่าครับไปคล้องอยู่ ก็ต้องลงเมื่อกี้ครับผมไม่รู้หมายจะแตกไหมผม เงียบไปเลยครับผมไม่ขึ้น เดี๋ยวยังไงก็ติดตามชมกันต่อครับผม วันนี้ไม่พร้อมครับขากล้องไม่ได้เอามาครับผม เลยใช้ขาแบบ ผลิตเองครับ หาวัสดุใกล้ตัวครับผม ครับตามกันดูว่าปลาจะเข้าอยู่ไหมครับผม กลัวว่าจะไม่เข้าครับเมื่อกี้ผมลงไป ครับผมตามมาดูครับผม ครับวันนี้ไม่ได้พากล้องขากล้องมาก็ ผลิตขากล้องด้วยวัสดุใกล้ตัวครับผม นะครับ ครับผม ปลาก็ขังไว้ครับผม2ตัวครับ2แต้ม ตามกันดูครับว่า จะมีแต้ม3แต้ม4ไหมครับผม ครับเพื่อนครับ บ่าย 3แล้วครับ บ่าย 3กว่าบ่าย 3จะครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวถ้าไม่กินก็จะกลับแล้วครับ ขึ้นอย่างนี้ก็กลับกันครับผม ครับเพื่อนครับถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวมาชั่งกันดูครับว่า น้ำหนักปลา2ตัวจะได้ตัวละเท่าไหร่ครับผม ครับตัวนี้ครับตัวที่2ครับ เดี๋ยวชั่งตัวที่ตายก่อนครับผมตัวนี้ตาย ครับตายอยู่พักครับ <laughs> ตัวนี้ไซส์1กิโลพอดีครับผม1กิโลเป๊ะครับผม ครับดูตัวใหญ่ครับผม ดูตัวใหญ่ครับยัง แข็งแรงครับผม ชั่งดู นิ่งๆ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 ครับ ผมคิดว่าน่าจะติดสัก3กิโลครับ หลุนไม่อยู่ ไม่ถึงครับ2กิโลกว่า ครับ2กิโล1กรัมครับผม ครับ2กิโล1กรัมครับ ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับผม BHP Click ครับ บีสุขแก้วครับผม ครับสวัสดีครับ